สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ โมเมนต์หวาน แพท นาย ณภัทร เมื่อช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา นักแสดงพิธีกรสาวสวยสุดแซ่บคุณแม่ลูกหนึ่งอย่าง แพท ณปภาตันตระกูล ได้สร้างความฮือฮาไม่น้อยกับแฟนๆเลยทีเดียว หลังจากที่เธอออกมาโพสต์ภาพเปิดตัวตำรวจหนุ่มหล่อที่มีชื่อว่านาย ณภัทร แต่หลังจากที่เปิดตัวไปปุ๊บ ก็มีแอบดราม่าเบาๆ เพราะมีชาวเน็ตได้แฉว่าเห็นฝ่ายชายกำลังตามจีบสาวอีกคนหนึ่งอยู่ ซึ่งก็ทำให้สาวแพทงอนหนักมาก ถึงกับออกมาประกาศโสดทันที ในขณะที่ทางด้านหนุ่มนายก็ประกาศตามง้อ หอบกุหลาบช่อใหญ่บุกถึงหน้าบ้าน จนในที่สุดสาวแพทก็ยอมใจอ่อนให้โอกาสฝ่ายชาย พร้อมกับยอมรับผ่านสื่อว่าตอนนี้กำลังคบหาดูใจกันจริงๆกับหนุ่มนาย เลื่อนสถานะเป็นแฟนแล้วทำให้หลายคนฟินกันหนักมากเลยทีเดียวครับ เพราะอยากเห็นสาวแพทมีความสุขสักทีก่อนหน้านี้สาวแพทเจอแต่ปัญหามากมาย ซึ่งสาเหตุที่เธอนั้นเปิดตัวเร็ว ก็คงเป็นเพราะฝ่ายชายไม่ใช่แค่ดีกับตัวเองเท่านั้น แต่เขายังดีกับพี่น้อง พ่อ เพื่อนทุกคน มันก็คงไม่แปลกที่พอเกิดปัญหาขึ้น แล้วทุกคนพยายามช่วยกัน support หล่อนิสัยดีมีหน้าที่การงานที่มั่นคง ไม่แปลกใจที่สาวแพทเลือกหนุ่มคนนี้มาเป็นแฟน และหลังจากที่แพทนายเปิดตัวคบหาดูใจกันอย่างเป็นทางการ ทั้งคู่มักจะมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้เห็นอยู่กันตลอด ทำเอาคนโสดอิจฉาตาร้อนกันหนักมากเลยทีเดียว ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของหนุ่มนาย เจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ภาพลงใน ไอ จี Story ในภาพมีเจ้าตัวแพทและลูกชายน้องเรซซิ่งกำลังนั่งเล่นอยู่บนที่นอน แถมทางด้านแพทนายก็ได้โชว์สวีทหวานกันหนักมาก เห็นแบบนี้แล้วแฟนๆคงชื่นใจ และมองว่าน่าจะคบกันยาวนาน เรียกได้ว่าความหวานไม่มีแผ่วลงเลยจริงๆ นับวันยิ่งหวานขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าทั้งคู่ทำงานหนัก แต่หาเวลาว่างเจอกันอยู่ตลอด โดยที่มีลูกชายติดตามไปด้วยทุกที่ ถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักและอบอุ่นมากเลยครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ